ดีๆมาบอกนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็มาส่งคุณทอฝันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีคุณสมศรี นะครับ คุณแม่สมศรี นะครับ สวัสดี คุณ อะไรอ่ะ คุณทศรเหรอครับ สวัสดีคุณธงชัยนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีคุณพิสมัยนะครับ สวัสดีคุณ อะไรอ่ะ ปานี สวัสดีคุณสุกัญญา สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีคุณ ไม่ทุกข์ก็สุขแล้วนะครับ สวัสดีคุณ จีจี้นะคะ สวัสดีคุณเพนพรเพน นะ สวัสดีคุณแขก สวัสดีพี่หนุ่ยนะคะ สวัสดีพี่หนุ่ย สวัสดีคุณเรโน นะครับ สวัสดีคุณจารุณีนะครับ โอ้เกือบพันท่านแล้วครับ สวัสดีคุณน้อย นะครับ นะสวัสดีคุณนีน่านะครับ สวัสดีคุณเจลี่พลาสติกนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณสายฝน สวัสดีคุณสุนันท์นะครับ888 คนแล้วครับครับผม ทอฝัน
อ๋อค่ะผมปรับเตียงจะได้นั่งแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเสื้อพยาบาลนะคะยังไม่ได้ผ่านะคะ
อ่า อ่า
อันนี้คือไม่ใช่ผ่าเสร็จแล้วนะคะแป๊บนึงนะ
อ่า
นี่เดี๋ยวเช็คผมก่อนว่าฝันสวยไหม
1,300 ท่านนะครับ สวัสดีทั้ง 1,300 ท่าน
สวัสดีค่ะอุ๊ยกระดูก
นะครับนะครับ นะครับผม
สวัสดีค่ะให้กำลังใจทอฝันด้วยนะ
ให้กำลังใจทอฝันด้วยนะครับ ทุกท่าน
พรุ่งนี้ผ่านะคะพรุ่งนี้เฉาะแล้วทำหน้าอกกับไม่รู้คุณหมอก็จะทำอะไรก่อนแต่ว่าทำพร้อมกันนะคะ
ครับ
พร้อมกันเลยในครั้งเดียวกันเลยเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะสวัสดี 1,300 ท่านนะคะ
ครับ
ก็จะเป็น big change การเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้แล้วอย่างหน้าอกเนี่ยยังเอาออกได้นะ
ครับ
ทำนมก็ยังเอานมออกได้แต่ทำตรงนี้เอาออกไม่ได้นะคะ
ครับผม
ทำข้างล่างเอาออกไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าผ่าแล้วผ่าเลยนะคะ
<laughs> ครับ
เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อคนไข้ของโรงพยาบาลนี้แล้วนะคะ
โรงพยาบาล ครับผม
นี่เสื้อสีสวยมากเลยนะคะแล้วก็ตอนเย็นก็จะทำการเดี๋ยวก่อนเราเล่าข้ามช็อต
ใช่แล้วครับ อันดับแรก
อันดับแรก
ต้องขอยินดีกับคุณทอฝันนะครับ
ว่า
ก็สวัสดีทั้ง 1,500 ท่าน
ใช่แล้ว
คือต้องแจ้งแบบนี้ครับทุกท่าน เราไม่สามารถที่จะผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิงได้อย่างโดยพร้อมถ้าหากว่ายังไม่ผ่านขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนนี้ ซึ่ง คุณทอฝันผ่านมาแล้ว สวัสดีทั้ง 1,600 ท่าน
แล้ว
ขั้นตอนที่ว่านี้ก็คือขั้นตอนของการ
ไปพบจิตแพทย์นะดิฉันไม่ได้เป็นโรคจิตนะคะแต่ว่าก็จะมีการสัมภาษณ์ทดสอบจิตใจก่อนว่าพร้อมที่จะเป็นผู้หญิงขนาดไหนนะคะก็ซึ่งดิฉันผ่านสัมภาษณ์แค่ประมาณ10
ใช่
นาทีเองเนาะประมาณนั้น10 นาที5 นาที10 นาทีเองก็สัมภาษณ์ว่าเขาก็ถามนะคะว่าแต่งหญิงมานานหรือยังที่ฮอร์โมนไหมพ่อแม่รับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนไหมนู่นนี่นั่นก็คือถาม basic เหมือนชวนคุยธรรมดาไม่ได้มีแบบหัวข้อให้ติ๊กเป็นข้อสอบอะไรเลยเหมือนสัมภาษณ์คุยกันอย่างเงี้ยหมอน่ารัก
ตื่นเต้นไหมตอนสัมภาษณ์
ก็ตื่นเต้นกลัวไม่ผ่าน บอกว่าสัมภาษณ์จบแล้วเหรอคะเอามีแค่นี้นะครับเราก็เลยถามว่าตกลงได้ผ่าไหมครับได้ผ่าครับ
<laughs>
7 วันเลยนะ
อยากเห็นเลขห้องหรือยัง
ก็รับโทรศัพท์วันที่12นะคะ
นะ
เดี๋ยวพี่เดชไปพาไปดูเลขห้องก่อน
เดี๋ยวพาไปดูเลขห้องนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลขห้องอยากเห็นเลขห้องหรือยังถ้าอยากเห็นเลขห้องแล้วขอหัวใจหน่อยครับผม เอมี่บอกต่อไปเราต้องเป็นแม่น้องอะตอมทั้งคู่นะคะ <laughs> นะครับเอาล่ะ <coughs> เดี๋ยวให้ดูเลขห้องนะครับ ว่าเลขห้องอะไรนะครับ นี่เป็นห้องตรงข้ามนะครับ ห้องของคุณทอฝันคือห้องนี้ นะ ห้องนี้ครับ ห้องนี้นะครับแคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ เห็นกันหรือยังเห็นกันหรือยังนะครับ แคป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  วันนี้คุณทอฝันสวยมากครับสวัสดีคุณภัคพรสวัสดีคุณรัตดา นะครับ แคปได้แล้วใช่ไหม รู้เลขแล้วนะครับรู้เลขแล้วก็ 1,000 คนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจ
ใช่ค่ะ
ให้คุณทอฝันนะครับ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณเอมมี่มากเลย นะคะ ขอบคุณมากเลยที่ให้ฝากน้ำเชื้อไว้ในท้องเอมมี่น้องอะตอมลูกของเราสองคน <laughs> เนี่ยโดนนักข่าวมาได้ยินได้ไงมันมีกระแสข่าวอีกตายแล้ว
เป็นประเด็นอีก
กลายเป็นลูกของทอฝันเองตายพลิกล็อกคดีพลิก
พลิกล็อก ไม่ใช่ลูกเดย์
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เสือไม่ใช่เสือเสียดการไม่ใช่ลูกเดนะเคแต่เป็นลูกของทอฝันทีมปานุมาที่แบงเพศโอ้ยช็อกไหมคะช็อกไหมคะ
ช็อกเลย
ช็อกเลยนะคะลูกเอมมี่แม็กซิมก็มีคนถามว่าทำอะไรบ้างก็คือแปลงเพศแล้วก็ทำหน้าอกค่ะพอทำหน้าทำแล้วหน้าเริ่มยุบเข้าที่แล้วเนาะเห็นไหม
ครับ
หน้า
เดี๋ยวมียาระบายให้กิน
ยาระบาย
อ๋อ
ใช่ จะมีสองโดสนะคะ
ทานยา
โดสแรกเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวไลฟ์สดต่อได้แบบนึงสัมภาษณ์
ได้ ไหม
ก็คือเป็นยาถ่าย
ใช่
ไว้
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะให้กิน
ยาช่วยล้าง
คือกินยังไงคะ
อันนี้ทานสองโดสนะคะ
มันเป็นเม็ดหรือมันเป็นอะไรคะเป็นน้ำก็คือมันจะทำให้ปวดท้อง
เป็นน้ำเป็นน้ำใช่
ใครนะ